สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
บ้านเราไปแท้ๆเนาะ
ครับ
ค่ะเข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ ก็วันนี้ลุง
วันนี้ก็จะมาถวาย
ได้เลิก
บายศรีให้กับปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เนื่องจาก ลุงช่างได้ ลุงช่างกับป้าสวนผัก ได้ยื่นอุทธรณ์ ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ ตั้งจิต อธิษฐานไว้ว่าจะถวายบายศรีให้ปู่นะครับ เป็นบายศรีบัลลังก์นะครับ ไปถวายกันเลยครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
ความหมายของบายศรีบัลลังก์นะฮะไปหาข้อมูลมาจากในเว็บแล้วนะครับผมนะครับ ความมั่นคง อุดมสมบูรณ์และเพิ่มพูนทรัพย์นะครับ
เจ้าได้ ยื่นอุทธรณ์หมดแล้วนะคะก็เลยตั้งใจว่าจะถวายพานบายศรีบัลลังก์นะคะ ก็มาทำตามสัญญา
ขอธูปอีก3 ดอกนะครับย่าที่
สามดอกอีกแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยว
เอาไปปิดกล้องก็ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ติดแล้ว
นะคะ
ไฟแช็กระเบิดบ่เนี่ย ไฟแช็กแตกบ่
ค่ะ เด็กเหรอ
ตีฆ้องไหมลูก
ตีฆ้อง
ตีระฆังก็ได้
ลุงช่างก็ได้ถวาย บายศรีบัลลังก์บ่
บายศรีบัลลังก์
บายศรีบัลลังก์ความหมายของบายศรีบัลลังก์เสือพาไป
ความมั่นคง อุดมสมบูรณ์ เพิ่มพูนทรัพย์
เพิ่มพูนทรัพย์
ความมั่น
เพราะว่าเนื่องจากลุงช่างนั้นได้ทำการยื่นอุทธรณ์ครบนะคะ ก็ได้คำบอกสัญญากับองค์พ่อปู่ปาริจิตว่าจะถวาย บายศรีบัลลังก์เนาะวันนี้ก็ได้มาทำตามสัญญาแล้วนะคะ ขอให้องค์ปู่ปกปักคุ้มครองนะคะลุงช่างจะตีฆ้องยะ
ในโอกาสนี้ FC ก็นะขอพรองค์ปู่ไปนะในคลิปนี้ด้วยเลย
ยะ
ตีเบาๆแต่ดังกระหึ่มมาก
อันนี้ตีฆ้องรับโชคนะ
จ้ะ
ตีฆ้องรับโชค
ใช่ไหมพูดง่ายทานออกว่า
อันนี้ตีฆ้องอะไรคะ
แม้
อันนี้ตีฆ้องอะไรคะ
รับโชค รับโชค
นะคะก็มี FC สงสัยนะว่าลุงช่างใส่ชุดขาวทำไมนะคะนี่ค่ะก็ตามในคลิปเลยนะคะ สะเทือนนะ สะเทือนภพภูมิ ก็ขอให้องค์ปู่ปกปักคุ้มครองนะลุงป้านะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขนลุกไหมยะขนลุกไหมยะ
ขนลุก
ขนลุกเลย
ขอให้พ่อปู่คุ้มครองครอบครัว
ค่ะ
ลุงพลป้าแตน
เดี๋ยวเราไปดูพานบายศรีบัลลังก์ใกล้ๆนะทุกคน นะ ไป
นะเห็น นะคนโบราณก็บอกว่าวันอังคารนี่เป็นวันแข็งนะ
วันอังคารเป็นวันที่แรงไหม
เป็นวันที่แรงเป็นวันที่แข็งเป็นวันที่
แรงและแข็ง
มั่นคง
นะแข็ง
นะตามความหมายของนะบายศรีบัลลังก์
มั่นคง เรามาดูพานบายศรีบัลลังก์เนาะนะคะ
นี่นะ
ย่ามาอธิบายหน่อยนะตรงบายศรีนี่
เป็นวันที่ดีนะ ในวันนี้นะ
อ้าวเสือพา
เนี่ย
ครับผมนะแล้วก็ฤกษ์งามยามดีนะเป็นฤกษ์มงคลนะ9
ไปเสือพาไปจะอธิบายได้กว่าย่า
โมง
ค่ะอันนี้ก็คือมีความ
นี่เสียน
เช้านะครับผม
หมาย
9 เสียนเนาะ
เสียน เก้าเสียน
9เสียนนะพานบายศรีบัลลังก์มี9เสียน
11
ดีสุด 11
11 บอก
1 2 3
ข้างล่าง
อ๋อเออใช่ข้างล่างด้วยนะคะ
4 5 6 7 8 9 10 11
11
ข้างล่างนะ อ่ะ
มองยังไงเป็น9
เติมน้ำมัน
นับข้างบนค่ะลุง
เติมน้ำมัน
มีการเติมนะเรียกว่าน้ำมันตะเกียง
ทำให้ครบ เก็บให้หน่อยครับ
ทำไมครบนะถวายพาน บายศรีเสร็จตีฆ้องเติมน้ำมันนะคะ
เอาไปเก็บดีกว่ามั้ย
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ท่านมากค่ะ
ไป ไปเก็บเอง